ยินดีต้อนรับเข้าสู่วิเคราะห์เช้า ห้า นาที กราฟไม่วิ่งนั่งนิ่งกอดกำไร วันนี้เทรดแบบไหนเทรดยังไงตอบพร้อมกันในคลิปนี้คลิปนี้การชี้ชวนในการลงทุนแต่อย่างใด ถ้าเกิดว่าเช้าวันนี้เสียงมันดูไม่ดังเนี่ยเติ้ลรบกวนทุกคนเปิดเสียงลำโพงขึ้นมาหน่อยนะ พอดีคอเติ้ลยังไม่หาย ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ ยังเจ็บคออยู่ยังใช้เสียงเยอะไม่ได้แต่ว่าหน้าที่ของเราก็ต้องทำต่อนะครับ บิตคอยน์ยังคงเอ่อเซอร์ไพรส์เติ้ลอยู่เสมอนะ เมื่อวานเนี่ยคิดว่าประกาศ ซี พี ไอ แล้วมัน to the moon แน่นอน ตื่นขึ้นมาเนี่ย สามหมื่น แน่นอน โอ้ ตื่นขึ้นมามันดิ่งลงมาเลยนะครับ แต่ไม่เป็นไรนะครับ ก็ยังคงอยู่ในแผนของเราอยู่นะเดี๋ยวเราวันนี้ไปอัปเดตกัน และเช่นเคยครับ เติ้ลฝากในเรื่องของกลุ่ม Mookata Trader ครับ เพียงสมัคร OKX ผ่านลิงก์ของเติ้ลนะ รับสามสิทธิพิเศษหนึ่งเข้ากลุ่ม Mookata Trader ครับ เป็นกลุ่มที่พาซิ่ง พาดอย พาเทรดฟิวเจอร์กันทุกวันเลย อย่างที่สองครับ ได้รับส่วนลดค่าธรรมเนียม ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ทุกออเดอร์เมื่อคุณเทรดผ่าน OKX ครับ อย่างที่สาม จะมีจัดกิจกรรมและ Playlist สอนเทรดเลิกเอาเงินใน Line Exchange ครบจบเรื่องฟิวเจอร์ Playlist ตรงนี้ดูได้เฉพาะ Mookata Trader เท่านั้นนะครับ เพียงทำตามขั้นตอนและส่ง OKX ยู ไอ ดี มาที่แฟนเพจของเติ้ลเติ้ลจะเชิญเข้ากลุ่ม Mookata Trader เมื่อคุณทำตามขั้นตอนเรียบร้อยแล้วนะ เมื่อวานนี้ครับ ตอนประกาศข่าวนะ ราคามีการสวิงอยู่แท่งเดียวตรงนี้แล้วดีดขึ้นไป สองหมื่นเก้าพันหกร้อย นะครับ ก่อนที่เช้าวันนี้ตื่นขึ้นมาเนี่ยราคาจะลงต่อเหลือ สองหมื่นเก้าพันสี่ร้อย ก็ยังคงไม่ได้มีนัยยะสำคัญอะไรนะครับ ในส่วนของเมื่อวานนี้ก็ยังคงลีลากันต่อ แต่ว่าที่มีสาระสำคัญของเมื่อวานนี้คือตัวเลข ซี พี ไอ ครับ ที่มีการประกาศออกมาแล้วมากกว่าครั้งที่แล้ว ซึ่งปกติแล้วเนี่ยหลายๆครั้งที่ประกาศออกมาเนี่ยมักจะน้อยลงกว่าครั้งที่แล้วนั่นแปลว่าเงินเฟ้อถูกกดลงเรื่อยๆ แต่ณวันนี้ครับเป็นสิ่งที่แตกต่างออกไปครั้งที่แล้ว สามเปอร์เซ็นต์ ครั้งนี้ สามจุดสองเปอร์เซ็นต์ นั่นแปลว่า ซี พี ไอ เพิ่มขึ้นเงินเฟ้อเพิ่มขึ้น จะกดดันในเรื่องของการขึ้นดอกเบี้ยต่อครั้งถัดไปหรือไม่ อันนี้จำเป็นจะต้องติดตามต่อนะครับ เพราะมีตัวที่บ่งบอกอยู่แล้วว่าเงินเฟ้อกดไม่ลงนะ เขาต้องการให้กลับไปที่ สองเปอร์เซ็นต์ ตรงนี้ดีดขึ้นมาแล้วนะครับ ก็เป็นเรื่องที่ต้องจับตาดูกันต่อสำหรับตัวของเชอ่าตัวเลขเศรษฐกิจตรงนี้นะครับ ด้านตัวของ Bitcoin นะ ปัจจุบันย่อลงมาที่แนวรับเดิมแล้วนะครับ เนี่ยแนวรับตรงเนี้ยแนวรับตรงเนี้ยย่อลงมาแล้วก็ยังมีแรงซื้อคืนกลับขึ้นไปอยู่นะ ส่วนตัวเติ้ลมองว่าถ้ายืนอยู่ในบริเวณนี้ได้ยังมีโอกาสที่จะกลับตัวค่อนข้างสูงนะครับ ก็คือตามแผนของเราเนี่ยเขาจะต้องขึ้นไปโซน สามหมื่นสี่พัน หรือ สามหมื่นหนึ่งพัน นั่นคือแผนที่เราวางกันไว้นะครับ ดังนั้นเราจำเป็นจะต้องดูกันต่อครับว่าจะเกิดอะไรขึ้นบ้างนะครับ แม้ว่าถ้าเกิดเราออกไปดูนะครับในกราฟ Time Frame Day เราจะเห็นว่าหลังจากที่ดีดตัวขึ้นมาเนี่ยก็แดงต่อ สอง วันเลยนะครับ กลับมาที่แนวรับเดิมแล้วนะ ต้องรอลุ้นว่าแนวรับนี้จะรับอยู่หรือไม่ ถ้ารับไม่อยู่เนี่ยโอ้ <laughs> ก็บันเทิงเหมือนกันนะ แต่สิ่งที่เติ้ลทำครับ คือขยับ stop loss จากด้านล่างตรงนี้ ขยับมาไว้ที่หน้าทุนเรียบร้อยแล้ว พอเติ้ลคิดว่าถ้าเกิดมันลงแรง จนกระทั่งลงมาไว้ที่หน้าทุนของผมเนี่ย มันคงไปต่อยากแล้วแหละครับ ดังนั้นเราก็นั่งกอดกำไรไป ถ้าเกิดผิดทางก็ stop loss ที่หน้าทุน เอากำไรบางส่วนไปจ่ายค่าธรรมเนียม <laughs> ก็ได้น้อยดีกว่าไม่ได้เลยนะครับ ในตอนนี้นะ นี่คือ Bitcoin ยังคงจะต้องตามมันอยู่นะ ว่าจะเป็นยังไงบ้างนะครับ ในในช่วงนี้นะ เติ้ลเปิดรออยู่ก็คง run กันต่อไปจากตัว Bitcoin ครับ ด้าน Ethereum นะ ก็ยังดูดีกว่า Bitcoin นิดนึงครับ เพราะว่าตัว Ethereum เนี่ยสามารถยืนอยู่เหนือเส้น Trend Line ของเขาได้อยู่นะครับ เป้าการขึ้น Ethereum เติ้ลยังมองที่ หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบ นะครับ ก็ยังเป็นมุมมองที่ผมบอกว่าก็ทนถือกันไปก่อน ได้จุดเข้าที่ดีแล้ว ก็รอกันต่อไปครับ จะไป ที พี ด้านบนและจะเป็นเป้าในการเด้ง short อันนี้เดี๋ยวรออนาคตแล้วกันนะ ว่ากราฟจะดีดขึ้นไปตามแผนของเราไหมนะครับ ส่วนอีกหนึ่งกรณีที่ถ้าเกิดมันเป็นการเบรกหลอกครับ ถ้ากราฟเบรกหลอกแล้วลงต่อเลยนะ มันไม่ขึ้นแล้วเนี่ย หนึ่งเจ็ดห้าศูนย์ ยังคงมองเป้าเดิมสำหรับตัว Ethereum นะครับ ถึงแม้ช่วงนี้กราฟมันจะค่อนข้างน่าเบื่อนะครับ ดังนั้นก็ <laughs> ดังนั้นผมก็เลยไม่รู้จะโพสต์สาระอะไรนะครับ สุดเศร้าเพจเกือบดังกราฟไม่วิ่งเหลือตังกินได้แค่หมูปิ้งนะครับ เพราะว่าเมื่อวานเราคุยกันไว้ถ้าเกิดกราฟวิ่งเนี่ยจะได้กินวากิวนะ แต่ว่า <laughs> ไม่วิ่งนะครับ เหลือแต่หมูปิ้งนะ ถ้าใครมีร้านอร่อยๆเนี่ยก็พิมพ์มาบอกกันหน่อยในแฟนเพจนะครับ ก็จะได้ไปตามกินนะ <laughs> เออกราฟแบบยังไม่ได้ take profit แกว่าง ก็ใช้ชีวิตซะดีกว่านะครับ เพราะนั้นรอต่อไปนะครับ Ethereum เติ้ลยังคงคิดอ่ะเติ้ลยังคงมีแผนเหมือนเดิมคือเล่นจังหวะ rebound ขึ้นไปขายด้านบนนะครับ ยังคงทนถือทนเขียวนะครับ ทนกราฟ sideway ทนกราฟย่อต่อไป เพราะมันคือหน้าที่ของนักเทรดอยู่แล้วที่เราวางแผนกันมาเนี่ย บางคนวางเป็นเดือน วางเป็นสัปดาห์ เพื่อที่จะกดออเดอร์หนึ่งครั้ง หลังจากกดออเดอร์ไปเสร็จปุ๊บ เราก็หน้าที่เราครับก็รอต่อนะ รอผลลัพธ์ของกราฟต่อ ก็เป็นเดือนเป็นสัปดาห์เหมือนกันว่ามันจะขึ้นมาถึงเป้าของเราหรือจบที่ stop loss และหน้าที่หลักของเราเนี่ยมันไม่ใช่หน้าที่ของการที่เราจะต้องมานั่งเฝ้ากราฟนะครับ ชีวิตเราไม่ได้ผูกกับกราฟ วันนี้ เติ้ลเทรดคริปโตครับ เติ้ลทำเทรดคริปโต เติ้ลก็ไปเที่ยวครับ เติ้ลก็ไปฟิตเนส เติ้ลก็ไปหาเพื่อน เติ้ลก็ไปหาของอร่อยกิน เติ้ลก็ไปหาของหวานกิน เติ้ลก็ไปวิ่งในสวนสาธารณะ เพราะเรายังต้องใช้ชีวิตนะ เราเป็นคนนะทุกคน นึกออกไหม ดังนั้นในในช่วงเวลาที่แบบคุณได้ position ที่ดีแล้ว หรือคุณยังไม่มีของเลย ช่วงนี้มันทำอะไรไม่ได้เลยครับ แนะนำว่าออกจากกราฟครับไปใช้ชีวิต แล้วในช่วงที่ เราจะต้องมาปรับพอร์ตกันนะคุณค่อยเอาเวลาอันมีค่า มาใช้กับตรงนี้ดังนั้นตอนนี้อย่า อย่า อย่าอยู่กับกราฟจนเยอะเกินไปนะครับเดี๋ยวมันเครียดนะพอเครียดแล้วเนี่ยกำไรมันหายแน่นอนนะครับเพราะอารมณ์ของคุณเนี่ยมันจะทำให้คุณไม่สามารถทำตามแผนของคุณได้นะครับไว้ให้ชีวิตครับ Don't panic go predict นั่นคือคำที่เติ้ลใช้อยู่นะตอนนี้นะ ไปต่อครับ Ethereum จบและก็รอขึ้นต่อนะ โอ พี ครับ โอ พี จริงๆแล้วตอนนี้เติ้ลมองว่าเดี๋ยวเขาจะ rebound แหละ แต่เติ้ลไม่แน่ใจว่าเขาจะ อ่าย่อลงไปอีกสักรอบนึงแล้วค่อยกลับขึ้นไปไหมหรือจะ rebound ขึ้นไปเลยในกรณีที่ในทั้งสองกรณีเนี่ยที่เติ้ลมองฝั่ง rebound เนี่ยตอนนี้เติ้ลมองฝั่ง short ละทำไมเติ้ลมองฝั่ง short ครับเพราะ โอ พี อันดับแรกเลยนะมันมีสัญญาณ bearish divergence ครับอันดับสองมีแท่งเทียน bearish engulfing และอันดับที่สามครับหลุด low ใน time frame เล็กเรียบร้อยแล้วนั้นแปลว่าตอนนี้ โอ พี อยู่ในโครงสร้างของขาลงแล้วการ rebound ขึ้นมารอบนี้มี target อยู่ที่มันหนึ่ง หนึ่งจุดเจ็ดหนึ่ง ถ้าเกิดขึ้นมาเติ้ลอาจจะเปิด position short เพิ่มครับเปิด position short เพิ่ม แล้วก็เป้าลง โอ พี ของเติ้ลเนี่ยไกลมากครับ เป้าลง โอ พี ของผมเนี่ยอยู่ประมาณ หนึ่งจุดสองสาม บวกบวกแถวๆนั้นเลยนะซึ่งจะสอดคล้องกับ Fibonacci หกสิบเอ็ดจุดแปดเปอร์เซ็นต์ พอดิบพอดีเลยนะครับก็คาดหวังว่ามันจะเป็นไปตามแผนของเราแล้วกันนะครับก็เป็นหนึ่งตัวตัวเดียวเลยในพอร์ตที่เติ้ลเปิด short อยู่นะตอนนี้นะครับที่เหลือเติ้ลเปิด long ทั้งหมดเลยนะครับในช่วงเวลานี้ก็ใครจะเทรด โอ พี เดี๋ยวเรารอเด้ง short กันนะครับตัวนี้เป็นตัวหนึ่งที่น่าสนใจมากๆเลยนะครับณช่วงนี้ถึงแม้ว่ากราฟจะน่าเบื่อนะครับก็อยากฝากไว้เสมอนะครับว่าเราก็อย่า เอาทั้งชีวิตมาอยู่กับกราฟนะครับเราเทรดเพื่อใช้ชีวิตไม่ใช่หรอนะดังนั้นถ้าเกิดใครนะครับอยากมีเพื่อนเทรดเพื่อนใช้ชีวิตนะครับในกลุ่ม Mookata Trader เนี่ยเติ้ลนิยามมันไว้เสมอนะครับว่ากลุ่มนี้จะไม่ใช่กลุ่มที่ต้องเป็นกลุ่มที่พอร์ตโตที่สุดนะครับไม่ใช่เป็น กลุ่มที่เข้ามาแล้วทุกคนต้องได้กำไรแต่เป็นกลุ่มที่เฮ้ยเราเข้ามาแล้วเราเจอเพื่อนใหม่เข้ามาแล้วได้เจอเพื่อนได้ที่ไปใช้ชีวิตด้วยกันและเทรดคริปโตเป็นนิดหน่อยนะครับถ้าเกิดใครอยากมาจอยกันนะครับเทรดไปด้วยใช้ชีวิตไปด้วยเนี่ยก็สามารถจอย Mookata Trader เพียงแค่สมัคร OKX ผ่านลิงก์ของเติ้ลและทำตามขั้นตอนนะครับเท่านั้นก็จะเป็นครอบครัวเดียวกัน Mookata Trader ตรงนี้นะครับและแน่นอนคลิปนี้เพียงความเห็นของเติ้ลเท่านั้นนะถ้าเกิดทุกคนมีความเห็นอย่างไรหรือมีมุมมองแบบไหนแลกเปลี่ยนมาที่คอมเมนต์นะครับเพราะทุกคอมเมนต์เป็นกำลังใจนะครับทำคลิปให้เติ้ลมากเลยเจอกันใหม่คลิปหน้าในวันชาวมนาสวันนี้สวัสดีครับบ๊ายบาย